ถนนชนบท อีสานใต้ จังหวัดสุรินทร์นะครับ อันนี้คือเขตอำเภอ สังขะนะครับ สังขะศรีนรงค์เส้นทางนี้ไปปรางกู่ศรีสะเกษนะครับ มาชมบรรยากาศชนบทบ้านเรา ถนนสวยๆ แล้วก็วิวหลักล้านนะครับ หมู่บ้านอีสานใต้ก็จะประมาณนี้แหละครับ นี่คือหมู่บ้านชาวสวยนะครับชาวกุยนะครับชาวกุย ชาวกวยหรือชาวกุยชาวสวยนะครับ เรียกได้สามอย่างครับเรียกจะเรียกกุยหรือจะเรียกสวยหรือจะเรียก กวยก็มีใครว่ามีใครโกรธหรอก บางคนบอกว่าเรียกสวยนะ เรียกสวยคนเขาไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะสวยคือการส่งสวยอะไรประมาณนี้ ถนนสวยสวยนะครับ เขาทำใหม่เมื่อปีที่แล้วเองครับถนนเส้นนี้ ปีสองปีผ่านมาเนี่ยเส้นนี้เขาก็ทำ ตอนนั้นผมขับรถมายังเห็นเขากำลังไอ้นี่เลย ช่วงปีใหม่ครับ อันนี้ทำเสร็จก่อนก็ อันนี้ครับอันนี้ก็เสร็จแล้วก็มีครับ แต่ลืมแล้วครับตรงนี้เสร็จตอนปีไหน <laughs> ตอนเดือนไหนไม่รู้ไม่แน่ใจ เพราะเป็นคนความจำสั้นนะครับ บ้านโตงน้อยครับ บ้านโตงก็คือบ้าน มะพร้าวนะครับโตงแปลว่ามะพร้าวครับ โตงน้อยก็มะพร้าวน้อยนี่แหละ <laughs> มะพร้าวเล็ก นั่นน่ะแยกไป สาขาต่างๆตามหมู่บ้านต่างๆชนบทอีสานใต้ ย่านนี้ก็มีแต่ภาษาสวยนะส่วนมากไม่ค่อยมีเขมรนะ ไปจนถึงศรีสะเกษนั่นแหละสวยนะ <laughs> เขตศรีสะเกษ เขตปรางกู่ ถนนเส้นสุรินทร์ยอมรับว่าก็ทำดีนะหลายสายหลายเส้นนะ ก็ทำดีนะถ้าเป็นเส้นหลักๆอย่างเงี้ยก็ทำสวยเลยนะ เชื่อมอำเภอเนี่ยอำเภอต่ออำเภอบางถ้าเป็นอำเภอหลักๆเขาก็จะเป็นแบบสี่เลนอะไรอย่างประมาณนี้เนาะ อันนี้เส้นไปแบบเชื่อมต่อเขตปรางกู่เนี่ยเขาจะทำดีนะเขาทำใหม่หมดเลย ไม่ได้สี่เลนนะแต่ก็เขาทำให้กว้างขึ้นนะฟุตบาทกว้างขึ้นนะครับ แล้วก็นี่แหละไฟริมทางก็มีตลอดนะ จนสุดเขตแดนของจังหวัดสุรินทร์นะครับ ไฟ ริมทางก็ตามหมู่บ้านต่างๆนะเขาจะติดตั้งตามหมู่บ้านต่างๆส่องสว่างได้แบบ ขับรถยามค่ำคืนก็รู้สึกว่า มันนี่นะครับมันมองเห็นนะแล้วก็ปลอดภัยได้ด้วยนะครับ ลดความเร็วนะครับย่านนี้ก็ชุมชนแล้วนะครับ สวนพักสองจันทร์ โอ้มีแบบรีสอร์ทให้พักด้วยนะ สวนผักหรือสวนพักแล้วอ่านไม่ถูกเนี่ย สวนผักแน่ๆเลย น่าจะไม่ใช่สวนพักหรอกผมอ่านผิดเลย สายตาคนเฒ่า อันนี้โรงเรียนบ้านขอนแตกนะทำไมว่าจึงเรียกว่าขอนแตกผมไม่รู้ประวัติเป็นมาเหมือนกันนั่น ขอนมันแตกหรือเปล่าอ่ะ อุ้ย ขับดีนะ ความหมายคืออะไรเนี่ยอย่างเงี้ยแดง ชะลอความเร็ว ทางโค้งอะไรพวกนี้หรือเปล่า อบต.ขอนแตกนะครับเนี่ยแดงปัดเลย วัดป่าพรหมจักร โอ้ยช้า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 ครับช้าช้าครับ ที่ว่าการองค์การบริหารสั่ง ตำบลครับส่วนตำบลขอนแตกนะโรงเรียนบ้านขอนแตกฝั่งเนี้ยลืมถ่ายตามไม่ทัน ขับรถไวเกิน ย่านนี้สมัยก่อนก็ทำแต่นานะ ไม่ได้ปลูกมันปลูก อะไรหรอกตอนนี้เขาก็เปลี่ยนเป็นปลูกยางปลูกอะไรแล้วนะครับ บ้านก็อยู่แบบทีๆปลูกติดกันตะมุตะมิทีๆครับบ้านแบบทรงไทยอีสานนะครับบ้านไม้ บ้านปูนผสมผสานกันนะเดี๋ยวนี้ บ้านไม้ก็ยังมีบ้านปูนก็ยังมีบ้างน็อกดาวน์บ้าน ไม่น็อกดาวน์ก็แล้วแต่ใครสไตล์ใครสไตล์มันความชอบนะเนาะ ของอีสานบ้านเรา เนี่ยอีสานบ้านเราเขตสุรินทร์นะครับบ้านย่านนี้ก็พูดสวยนะครับจะโดยจะโดยกินข้าวกินข้าวจะโดยจะโดยไปไหนกันจีนาเจ้านา ไปไหนมาไหน ไปไหนมาจ๊ะน้องจ๋าเตานาโมถ้าเป็นเขมรก็ไปไหนมาจ๊ะ น้องจ๋าเตานาโมเนียง <laughs> ไปไหนมาน้องสาวอะไรประมาณเนี้ย ถ้าเป็นภาษาสวยก็จีนาเจอแซม จีนาเจ้านาง โจทางหน้านาง อะไรประมาณนี้ครับโอ้ยทางก็โค้งแบบสวยๆเลยนะครับ <laughs> ปื๊ดอะไรเนี่ยจะสวยงามกว่านี้ถ้าสมมติว่าทางดีอย่างนี้เนาะแล้วถ้าแบบ ปลูกบ้านให้เป็นแบบเสมอถนนแล้วก็ เหมือนในเมืองเนาะแล้วก็ไม่มี ปลูกให้เป็นระเบียบเหมือนเมืองนอกนะเจริญเลยนะ เนี่ยโอ้ยวิวดูที่ทุกคน ยามบ่ายๆบ่ายแก่ๆนะฮะ วิว เขาก็ปลูกอะไรเนี่ยกล้วยอะไรเนี่ย ได้หลายอย่างนะเกษตรผสมผสาน ห้วยไร่ห้วยนานะยาง แล้วแต่ใครจะปลูกเนาะเผือกมัน ถั่ว อะไรพวกเนี้ย ปลูกได้หมดแหละย่านนี้ดูบ้านนี้อลังการงานสร้างนะ บ้านไม้อะ บ้านไม้เขาบอกว่าไม้แบบสวยอลังการอย่างนี้ต้องคนแบบรวยนะอยู่ได้ คนแบบมีบารมีอะไรพวกไม้ทรงไม้สักไม้เหล็กไม้ที่แบบแพงๆอะไรเงี้ยคนเราก็ถือเนาะ คนที่มียศมีอะไรอยู่แบบ คนรวยฮะมีอำนาจอะไรดูแล้วก็มันจะอยู่ได้แบบสุขสบายนะครับว่า ถ้าคนแบบจนๆทำบ้านแบบอลังการมันไม่นี่กันก็ว่าอย่างเงี้ยความเชื่อนะ เนี่ยก็หมู่บ้าน ชนบทเราอยู่ริมถนนอย่างนี้ก็สะดวกสบายค้าขายก็ได้ เป็นยาก <laughs> ผมอยากมีบ้านทำไมผมฝันจริงทำไมผมไม่มีที่อยู่ติดทางอย่างนี้บ้าง แบบว่ามันสะดวกสบายนะจะไปตลาดไปอำเภอไป ค้าขายก็ได้นะถ้าอยู่ในหมู่บ้านนะ ผมต้องอยู่หลังเขาอะอย่างเงี้ย รถวิ่งขายอะไรกว่าจะเห็นก็โอ้มาเขาจะวนไปหา ต้องวิ่งไปหาเขานะ เนี่ย คนเขามีวาสนาเขามีที่มีทางอยู่ตามเมืองตาม ริมถนนอะไรอย่างเงี้ยเขาโชคดีนะ สักวันหนึ่งที่มันแพงขึ้นมาเขาก็ขายได้ราคาแพงนะ ถนนสวยๆพาชมถนนชนบท ป่ายางครับบางป่ายางก็สวยๆบางสวนบางเจ้านะต้นยางสวยงาม อยู่ที่การปรุงเขาหรือเปล่า <coughs> บางคนก็มาอยู่อย่างนี้นะ ทำธุรกิจ ออกขยายออกมาค่อยๆขยายออกมา ช้าๆช้าๆปีนี้รู้สึกว่าปลาเนี่ย มีหรือเปล่าเนาะน้ำมันไม่ค่อยมาปลาจะเยอะไหมเนาะปีนี้ แต่ฝนมันมาเรื่อยๆนะ แต่ช่วงแบบเนี่ยเดือนสิงหาเนี่ยมันไม่ตกเลยอ่ะมันตกน้อยอ่ะ จนถึงเนี่ยกันยานี้ก็ตกน้อยครับ แต่น้ำมันก็โอเคแล้วล่ะไม่ตกถึงฝนจะไม่ตกถึงปีใหม่ข้าวก็ออกรวงแบบสบายสบาย ข้าวมันน้ำมันเพียงพอแล้วล่ะ แต่ที่มันรู้สึกว่ามันแปลกๆคือปีนี้น้ำมันมีน้ำหลากนะ ตกจนท่วมแบบเนี่ยคันนาอะไรพวกนี้น้ำหลากอะไรประมาณเนี้ย ทุ่งนาสีเขียวกับถนนสีดำ แล้วก็ตีเส้นแบบใหม่ๆสวยๆอย่างนี้เนี่ยก็เพิ่งทำเมื่อปีที่แล้วมาตรงนี้จำได้ว่าปีที่แล้ว เขาก็ทำมาปี2 ปีแหละถนนเส้นนี้ก็ทำจน จากอำเภอสังขะ ไปปรางกูเนี่ยปรางกูน้องบัวตะคงก็ทำไปถึงนะ ประมาณ28 กิโลนะ28 29 กิโลอ่ะ เส้นสุรินทร์เนี่ยก็ทำสวยนะ ดูนะทุกคน วิว100 ล้าน ทุ่งนา100 ล้าน แต่ก็ โล่งๆอย่างนี้พบกับรถแบบ ชิลๆนะ ขับไปก็ไม่ต้องมีอันนี้นะตกใจรถสวนทาง รถสวนข้างหลังรถสวนข้างหน้า เนี่ยก็เขียนไว้ปรางกู24 กิโลนะ บัวตะคง15อ้าว ทำไมมัน15จริงหรือเปล่าแสดงว่าผมใกล้จะถึงบ้านแล้วเนี่ย10 กว่ากิโล สบายใจขึ้นเยอะเลย โอ้ยผมได้10 นาทีแล้ว เนี่ยรถแท็กซี่นะครับคนที่แบบว่า เขาขับแล้วเขาบางทีเขาก็เลิกขับนะเขาก็ถอดมิเตอร์ออกฮะเนี่ยไฟ เนี่ย ผมชอบถนนอยู่ตรงจุดนี้มากเลยนะ มันสวยอ่ะอยู่ในป่านะห้วย ลำห้วยเจนแวนนะครับบ้านเจนแวนบ้านดงงามเลี้ยวขวา บ้านเจนแวนก็ตรงไปครับตำบลเจนแวนนะ เนี่ยถนนแบบอุโมงค์เมื่อก่อนเป็นแบบอุโมงค์ต้นไม้สวยงามมากครับ ตรงป่านี้เขาก็มีเห็ดมีอะไรให้คนมาเก็บเห็ดเก็บอะไร ปลาเห็ดปลาอะไรแต่ไม่ค่อยมีคนปลูกไอ้นี่นะ ถ้าเอาคนมีเอาหน่อไม้มาปลูกไว้ให้คนได้เก็บกินก็ดีนะผมว่าถ้ามีป่าอย่างเงี้ยนะ เอาหน่อไม้กิมซุงหน่อไม้ไร่หน่อไม้ลวก หน่อไม้อะไรก็ช่างปลูกไว้เหอะเยอะๆ ให้คนแบบไม่มีแหล่งทำมาหากินเนาะมาเก็บได้อะ ถ้าผมเป็นแบบผู้นำอยู่ตรงนี้ผมพาลูกบ้านเอามาปลูกแล้วเนี่ย ปลูกป่าเพิ่มนะเพิ่มจากไม้ธรรมชาติจาก เดิมให้เป็นป่าไม้อย่างอื่นแซมได้พวก ไผ่พวกของ ป่าผลไม้นะที่มันกินได้อะ เอามาปลูกได้นะ แซมอยู่ในป่า คนก็มาหาของกินนะของป่าได้นะ ถนัดหากินได้ สวยๆเนี่ยคลิปนี้ของผมก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ โอ้ย เงียบเงียบเงียบ